ฟิลเลอร์จุดไหนทำแล้วสวยขึ้น 33.33% นะ จุดนั้นก็คือหน้าผากนะทำไมถึงเป็นหน้าผากละหมอ เพราะว่าหน้าผากน่ะมันกินพื้นที่1ใน3ของใบหน้านะจ๊ะ หน้าผากกินพื้นที่1ใน3ของใบหน้านะจ๊ะเธอดูหน้าผากนะเนี่ย แบ่งเป็น1ส่วน ตรงนี้อีก2นะ อันนี้อีกส่วนที่3เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าผากเป็นกินพื้นที่ถึง1ใน3ของใบหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเธอนะมีหน้าผากที่สวยพอดีนะคะ หน้าเธอจะสวยขึ้น 33.33% อันนี้ฉันไม่ได้พูดตามหลักงานวิจัยนะคะ ฉันพูดตามหลักความคิดเห็นของตัวเองนะคะ ทีนี้การฉีดหน้าผากให้สวยนะคะ ในสมัยนี้นะเขานิยมฉีดยังไง เขานิยมฉีดแค่ให้กระดูกที่มันยุบนะมันเต็มขึ้นมาเฉยๆนะคะ จะเป็นการฉีดแค่ให้กระดูกที่มันยุบเนี่ยมันเต็มขึ้นมาเฉยๆ เขาจะไม่ได้ฉีดให้มันโหนกนูนเหมือนปลาหมอสีนะคะ เขาจะไม่ได้ฉีดให้โหนกนูนเหมือนปลาหมอสี ฟิลเลอร์ที่ใช้ในการฉีดหน้าผากที่เขานิยมกันส่วนมากจะเป็นชนิด แข็งปานกลางนะ ถ้าเราใช้ตัวแข็งสูงสุดนะอาจจะเห็นเป็นขอบเป็นก้อนได้ แต่ถ้าใช้แบบอ่อนจะอยู่ไม่นาน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะจบลงที่แบบแข็งปานกลาง โดยชั้นที่ฉีดนะคะจะเป็นการฉีดที่ชั้น ชิดกระดูกนะคะ จะเป็นการฉีดที่ชั้นชิดกระดูกนะ แล้วก็ถ้าไม่ฉีด ชั้นชิดกระดูกนะคะ เวลากดนะ เวลากดแล้วมันจะบุ๋มนะ พอบุ๋มเสร็จมันจะไม่นูนขึ้นมาคืนนะคะ แต่ถ้าเธอฉีดที่ชั้น ชิดชั้นเยื่อหุ้มกระดูกนะคะนะ มันจะดูธรรมชาติ มันจะดู ไม่เป็นก้อนนะคะนะ แล้วก็ เวลากดแล้วมันจะไม่บุ๋มนะคะ หรือบางคนเนี่ยมันก็อาจจะบุ๋มได้ แต่เวลาบุ๋มแล้วมันจะขึ้นมาปกติเหมือนเดิมคืนนะคะนะหน้าผากใช้กี่ซีซีนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยจุดที่มันบุ๋มนะมันจะเป็นตรงกลางจะดูหน้าผากตัวเองนะ ส่วนมากมันจะบุ๋มตรงนี้นะคะ บุ๋มตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็บุ๋มเหนือคิ้วเป็นสามเหลี่ยมนะคะ จะบุ๋มเหนือคิ้วเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ก็1 2 3เริ่มต้นประมาณ3ซีซีนะคะ อันนี้แค่กระดูกที่มันยุบมันเต็มขึ้นแล้วดูเรียบเนียนขึ้นเฉยๆนะคะ แต่ถ้า บางคนนะคะมีกระดูกที่มันยุบเยอะนะคะ อาจจะต้องใช้เป็น4หรือ5ซีซีหรือบางคนมันมีจุดอื่นที่ยุบด้วย เช่นด้านบนแถวตรงนี้นะแถวตรงนี้แถวตรงนี้ มันก็อาจใช้ปริมาณมากขึ้น หลังฉีดฟิลเลอร์หน้าผากแล้วนะคะ จะต้องมีการฉีดโบท็อกซ์บล็อกกล้ามเนื้อนะ ป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อที่หน้าผากมันขยับ ถ้ากล้ามเนื้อที่หน้าผากขยับมันจะบีบมา มันจะบีบฟิลเลอร์ทำให้ฟิลเลอร์มันเป็นก้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการ ฉีดโบหน้าผากหลังจากฉีด ฟิลเลอร์หน้าผากเสมอนะคะ หลังฉีดแล้วเนี่ยนะ2-3 วันนะคะ มันอาจจะมีเปลือกตาบวมๆขึ้นมาได้ บวมจากอะไรบวมจากยาชานะคะ ที่มันคลายยาชา เวลาผ่านไปเกิน 2-3 วัน เดี๋ยวมันก็จะสวยเนียนเรียบไปเองนะคะ ฉีด ฟิลเลอร์ตรงหน้าผากฉีดเสร็จต้องสวยทันทีนะคะ จะต้องไม่เป็นก้อนนะ ถ้าเป็นก้อนต้องรีบให้หมอไปแก้นะจ๊ะ